การเร่งแก้ไขปัญหาประชาชนรอรถเมล์นาน จากกรณีที่มีผู้ประกอบการเพียงรายเดียวในแต่ละเส้นทาง นอกจากจังหวัดภูเก็ตจะมีปัญหาการรอรถเมล์นานแล้ว ท่านประธานลองดูภาพสิครับ ยังมีปัญหาสภาพป้ายรถเมล์ที่ยังห่างไกลกับเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอีกไกลมาก เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมว่าที่ร้อยตรีสมชาติเตชะถาวรเจริญ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประชาชนภูเก็ตเขตที่ 1 จากสถิติผู้เสียชีวิต จากอุบัติเหตุบนท้องถนน ขออนุญาตขึ้นสไลด์แผ่นที่ 1ด้วยครับ จากสถิติผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนทั้งโลกในปี 2561 ซึ่งเผยแพร่โดยสำนักข่าว The Nation พบว่าองค์การอนามัยโลก หรือ WHO จัดให้ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนในอัตรา 32.7 คนต่อประชากร 100,000 คน ซึ่งเป็นอันดับ 9 ของโลก อันดับที่ 1 ของเอเชีย และอันดับที่ 1 ของภูมิภาคอาเซียน ส่วนประเทศที่มีผู้เสียชีวิตใน 10 อันดับแรก ส่วนใหญ่เป็นประเทศที่อยู่ในแถบแอฟริกา ท่านประธานครับ จังหวัดภูเก็ต มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนในปี 2566 จำนวน 133 ราย เกิดจากรถจักรยานยนต์ถึง 89.47% หรือคิดเป็นอัตรา 31.93 คนต่อประชากร 100,000 คน ถือว่ามากเป็นอันดับต้นๆของโลกเช่นกันครับ ตัวเลขนี้ครับท่านประธาน สูงกว่าเป้าในแผนแม่บทของกระทรวงคมนาคมที่กำหนดไว้ 20.69 คน ต่อประชากร 100,000 คนในปี 2566 และตัวเลขนี้ก็ยังห่างไกลกับเป้าหมายในแผนแม่บทของกระทรวงคมนาคม ที่ 12 คนต่อประชากร 100,000 คนในปี 2570 นอกจากนี้ผมยังพบว่าในปี 2567 ยังมีแนวโน้ม ที่จะแย่ลงอีกครับท่านประธาน โดยดูจากจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนในปี 2567 ตามเส้นกราฟเส้นสีแดงทางด้านขวามือครับท่านประธาน มีผู้เสียชีวิตสูงขึ้นกว่าปี 2566 เสียอีกครับ ท่านประธานครับผมขอให้ท่านประธานดูประเทศสิงคโปร์ซึ่งมีขนาดพื้นที่เท่าๆกับจังหวัดภูเก็ต จะเห็นได้ว่ามีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนต่ำสุดในอาเซียน ที่อัตรา 2.8 คนต่อประชากร 100,000 คน คำถามคือเขาทำได้อย่างไรครับท่านประธาน ขอสไลด์แผ่นที่ 2 ด้วยครับ การเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ มักเกิดจากความสะสมของความผิดพลาดหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน ไม่ใช่เกิดจากสาเหตุเดียว การแก้ไขปัญหาจึงต้องมองภาพรวม ทั้งระบบทั้งหมด ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งซึ่งในทางวิชาการเรียกว่าทฤษฎีโมเดลเนยแข็งหรือ Swiss Cheese Model นั่นเอง แผ่นเนยแข็งแต่ละแผ่นบนตารางหน้าท่านประธานแทนมาตรการหรือมาตรฐานป้องกันความปลอดภัยในแต่ละจุด ส่วนรูในแผ่นเนยแข็งก็แทนช่องโหว่หรือจุดอ่อนในแต่ละชั้นป้องกัน เมื่อรูในแผ่นเนยแข็งต่างๆเรียงตัวกันพอดี ก็จะสามารถทะลุผ่านชั้นป้องกันทั้งหมดไปได้ สิ่งที่ไม่พึงประสงค์คือ การเสียชีวิต จากอุบัติเหตุก็จะเกิดขึ้นครับท่านประธาน และจากภาพที่เห็น คือตัวอย่างการวิเคราะห์อุบัติเหตุรถบัสนักเรียน ไฟไหม้ที่เพิ่งตกเป็นข่าวเกิดมาจากมาตรการหรือมาตรฐานทุกอย่างที่วางไว้มีช่องโหว่เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งหมด จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้น นำมาซึ่งความเศร้าเสียใจของประชาชนทั้งประเทศ หากแผ่นชีสแผ่นใดแผ่นหนึ่งไม่มีช่องโหว่การเสียชีวิตก็จะไม่เกิดขึ้นเลย นำสไลด์ลงได้เลยครับ กลับมาคำถามเดิมครับที่ว่าประเทศสิงคโปร์มีผู้เสียชีวิตบนท้องถนนในอัตรา 2.8 คนต่อจำนวนประชากร 100,000 คนเขาทำได้อย่างไร เราพบว่าประเทศอันดับต้นๆที่มีผู้เสียชีวิตบนท้องถนนต่ำสุด ล้วนแล้วแต่เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ประชาชน ไม่ต้องใช้รถจักรยานยนต์ในชีวิตประจำวันเลย เนื่องจากมีระบบขนส่งมวลชนที่ดีนั่นเอง จนประชาชนในประเทศนั้นๆไม่จำเป็นต้องดิ้นรนในการซื้อหารถจักรยานยนต์เพื่อใช้ในการเดินทาง นั่นหมายความว่าการที่มีระบบขนส่งมวลชนที่ดีจนประชาชนและนักท่องเที่ยวไม่จำเป็นต้องใช้รถจักรยานยนต์หรือการเปลี่ยนจาก เนื้อหุ้มเหล็ก ไปเป็นเหล็กหุ้มเนื้อ ซึ่งถือเป็นเนยแข็งแผ่นที่สำคัญครับท่านประธาน ในการช่วยลดอุบัติเหตุได้ดีที่สุด ตามหลักการทฤษฎีเนยแข็ง และเป็นหนทางที่จะนำไปสู่เป้าหมาย ของกระทรวงคมนาคมที่มีผู้เสียชีวิต 12 คนต่อประชากร 100,000 คนภายในปี 2570 ครับท่านประธาน ท่านประธานครับ การคมนาคมในต่างจังหวัดของประเทศไทยการไม่มีรถส่วนตัว แทบจะไม่สามารถเดินทางในชีวิตประจำวันได้เลยครับ การป้องกันอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์โดยการสวมหมวกนิรภัยเพียงอย่างเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอยังต้องอาศัยโชคด้วยครับ เนื่องจากจะต้องพบกับเหตุการณ์อะไรบ้างครับไม่ว่าจะเป็นฝนตกถนนลื่น พบกับน้ำที่เจิ่งนองบนท้องถนนจากการบีบอัดของขยะที่ไหลลงจนถนนลื่น พบกับผู้ขับขี่ยานพาหนะ ที่มึนเมา ถนนทางไปป่าตองจังหวัดภูเก็ต จะมีรถจักรยานยนต์ลื่นล้มทุกครั้งทุกวัน ที่มีฝนตกลงมา จนทำให้ประชาชน ที่ใช้รถจักรยานยนต์ในต่างจังหวัดตอนนี้ต่างก็ดิ้นรนทำงานเก็บเงินเพื่อไปซื้อรถยนต์ และนี่คือสาเหตุ ที่ทำให้การจราจรในภูเก็ตทุกวันนี้ติดขัดอย่างหนัก แม้จะสร้างถนนเพิ่มอีกกี่สาย แม้จะขยายถนนอีกกี่เส้นก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาการจราจรได้เลยครับ ผมจึงขอเรียนถามท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุรพงษ์ปิยโชติดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 โครงการก่อสร้างระบบขนส่งมวลชนแกนหลักในจังหวัดภูเก็ต ที่สนข.ศึกษาไว้แล้วเป็น10 ปี แต่ถูกกระทรวงคมนาคมชะลอโครงการสั่งให้เปลี่ยนไปไปมามากลับไปกลับมา ทางกระทรวงคมนาคมสามารถเลื่อนแผนให้มีการก่อสร้างเร็วขึ้นได้หรือไม่ขอทราบรายละเอียด คำถามข้อที่ 2 กระทรวงคมนาคมสามารถผลักดันโครงการรถประจำทางเส้นเลือดฝอย ในจังหวัดภูเก็ต เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ในระยะเดินเท้าที่ไม่ไกลให้เกิดขึ้นได้อย่างไร ขอทราบรายละเอียด ข้อที่ 3 ท่านประธานครับขสมก.ได้รับงบประมาณอุดหนุนจากกระทรวงคมนาคมเป็นจำนวนเงิน 4,139 ล้านบาทในปีงบประมาณ 2568 รวมถึงกระทรวงคมนาคมเองมีแผนที่จะใช้เงินกองทุนอนุรักษ์พลังงานซึ่งเก็บจากผู้ใช้น้ำมันทั่วประเทศ ไปใช้อุดหนุนโครงการรถไฟฟ้า 20 บาทให้กับกรุงเทพมหานคร แต่กลับปล่อยให้ผู้ให้บริการขนส่งสาธารณะในต่างจังหวัดต่างก็ต้องดิ้นรนกันเองโดยไม่รับการช่วยเหลือแต่อย่างใด นับเป็นความเหลื่อมล้ำอย่างเห็นได้ชัด ไม่เป็นการสร้างความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคมของคนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกันตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรได้แถลงนโยบายของรัฐบาลไว้ต่อรัฐสภาแห่งนี้ ผมจึงขอถามในคำถามที่ 3 ว่า กระทรวงคมนาคมสามารถตั้งกองทุนเพื่ออุดหนุนงบประมาณให้กับโครงการรถประจำทางตามต่างจังหวัด โดยการอุดหนุนให้แก่รัฐวิสาหกิจที่ตั้งขึ้นใหม่หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อสนับสนุนการเดินรถสาธารณะ เช่นเดียวกับอุดหนุนให้กับขสมก.ได้หรือไม่เมื่อใดขอทราบรายละเอียดครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับขอเชิญท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับ
ครับ กราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพครับ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับกระผมนายสุรพงษ์ปิยโชตินะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ก็ขออนุญาตตอบคำถามท่านสมาชิกนะครับในคำถามที่1ถึง3เรียงกันไปเลยนะครับ โครงการก่อสร้างนะครับของจังหวัดภูเก็ตนะครับ วันนี้เนี่ยกระทรวงคมนาคมเนี่ยไม่ได้เลื่อนนะครับ ปี 67 นะครับ จะเข้าสู่อนุมัติ กรอบวงเงินงบประมาณ เข้าสู่ครม.นะครับ ในการพัฒนา สร้างทาง เลี่ยงเมืองนะครับเส้น 4207 นะครับ ซึ่ง จะเป็นทาง 4 เลนนะครับที่จะเบี่ยง แบ่งเบาของเส้นเมนนะครับคือเส้นสีแดงปัจจุบันเนี่ยครับเส้นสีแดงเนี่ยเป็นเส้นเมนหลัก ของภูเก็ตนะครับ และก็จะเป็นเส้นที่จะใช้ สร้างรถไฟนะครับขนส่งมวลชนนะครับเป็นรถแทรมนะครับเป็นล้อยางแทรมที่ วิ่งร่วม <coughs> กับรถปกตินะครับบน ทาง 402 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ถ้า 4207 นะครับสร้างเสร็จนะครับประมาณปี 69 นะครับ รถไฟฟ้าก็จะมาสร้างที่ เส้นเมนหลักครับคือที่สีแดงนะครับหลังจากนั้น แล้วก็เส้นประ <coughs> ตรงเส้นประสีฟ้านะครับเป็นทางยกระดับของการทางพิเศษนะครับเพราะฉะนั้น กระทรวงคมนาคมนะครับได้เล็งเห็นว่าถ้าวันนี้นะครับถ้าเราสร้างรถแทรมขึ้นมาครับรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนขึ้นมาเนี่ย ภูเก็ตจะเป็นอัมพาตนะครับเพราะว่าการจราจรหนาแน่นนะครับ ถ้าเราสร้างทางเลี่ยง2เส้นเสร็จนะครับก็ประมาณปี 70 ถึง 71 นะครับก็จะมีระบบ รถขนส่งมวลชนนะครับซึ่งไปสู่สนามบินนะครับเป็นระบบแทรมซึ่ง จะวิ่งบนเส้นทางสีแดงนะครับวิ่งร่วมกันนะครับอันนี้เป็นแผนนะครับซึ่งจะดำเนินการเลยนะครับไม่ได้เลื่อนออกไปนะครับก็เรียนให้ท่านสมาชิกได้ทราบนะครับ <coughs> ส่วนคำถามที่2นะครับ เรื่องของ feeder นะครับ รถประจำทางในจังหวัดนะครับ อย่างที่ผมได้เคยเรียนในสภาแห่งนี้นะครับ ว่า วันนี้นะครับทางกระทรวงคมนาคมเราได้แก้ไขกฎ กระทรวงนะครับ ให้ท้องถิ่นนะครับก็คือทั้งอบต.เทศบาลแล้วก็อบจ.นะครับ สามารถ เป็นโอเปอเรเตอร์นะครับ นะเรากระจายอำนาจไปให้นะครับเมื่อก่อนเนี่ย ต้องมาขออนุญาตอนุมัติจากส่วนกลางแต่วันนี้ เราได้กระจายอำนาจไปให้นะครับท่านสามารถเป็นโอเปอเรเตอร์นะครับขนส่งเป็นแค่ regulator ดูแลกฎระเบียบนะครับ ส่วนท้องถิ่นสามารถผันตัวเองมาเป็นโอเปอเรเตอร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นความหมายของตรงนี้ก็คือว่าเราได้มอบอำนาจไปให้ท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นสามารถไปออกแบบ นะครับระบบ feeder นะครับเพื่อเข้าสู่ระบบขนส่งสาธารณะกลางได้อย่าง ถูกต้องและเหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆนะครับ ก็วันนี้เราได้กระจายอำนาจออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่าน สามารถนะครับประสานไปยัง พื้นที่นะครับที่จะ ทำโอเปอเรเตอร์ได้เองนะครับไม่ต้องขอมาจากส่วนกลางนะครับ โดยใช้คณะกรรมการขนส่งกลางจังหวัดนะครับซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นประธานนะครับและองค์ประกอบในนั้นก็มีขนส่งจังหวัดเป็นเลขานุการนะครับและคณะกรรมการก็จะประกอบด้วยทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ วันนี้นะครับทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ สามารถไปออกแบบไปดีไซน์ระบบ feeder นะครับ ให้เหมาะสมกับท้องที่นั้นๆนะครับวันนี้ทางส่วนกลาง เราได้ ส่งผ้าเป็นม้วนไปให้นะครับท่านก็ไปตัด เย็บนะครับท่านก็ไป สร้างองค์ประกอบที่มันเหมาะสม กับท้องถิ่นสภาพพื้นที่นั้นๆได้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่กระทรวงคมนาคมได้ดำเนินการไปนะครับ คำถามที่3นะครับในเรื่องของการอุดหนุนงบประมาณนะครับ วันนี้นะครับ กรมการขนส่งเองนะครับ ได้เก็บ ภาษีล้อเลื่อนนะครับทั้งหมด รายได้ทั้งหมดของภาษีล้อเลื่อนนะครับเราได้ส่ง ไปที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหมดนะครับ เพื่อ เอาไปดูแลพี่น้องประชาชนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคมนาคมนะครับ วันนี้ ท้องถิ่นนะอบจ. ท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระทรวงคมนาคมนะครับ และอย่างที่ผมเรียนนะครับวันนี้ถ้าท้องถิ่นนะครับ สามารถ จดทะเบียนสามารถลงทะเบียนเป็นโอเปอเรเตอร์เป็นผู้ประกอบการได้นะครับ ท้องถิ่นนะครับ สามารถระดมทุนนะครับโดยใช้ รถร่วมนะครับ รถร่วมก็คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ ในพื้นที่นะครับที่ต้องการประกอบอาชีพนะครับเขาก็จะมีรถเข้ามาร่วมกับ โอเปอเรเตอร์ก็คือท้องถิ่นนั้นๆนะครับ ก็ดีไซน์ออกแบบชนิดของรถประเภทของรถนะครับวันนี้ใช้วิธีบริหารจัดการนะครับส่วนงบประมาณผมว่าประชาชนในพื้นที่นะครับ พี่น้องในพื้นที่ที่ต้องการอาชีพนี้ผมว่ามีอยู่แล้วนะครับและยิ่งโดยเฉพาะภูเก็ตเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะครับ ถ้าผู้ประกอบการ เข้ามาร่วมกับท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นโอเปอเรเตอร์ใหญ่เนี่ย ก็ จะสามารถสร้างรายได้กระจายรายได้ไปสู่พี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณนะครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับ ขอเชิญคุณสมชาติ เตชถาวรเจริญท่านมีสิทธิ์จะถามได้อีกหนึ่งครั้งครับ ครับเชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมว่าที่รัฐมนตรีสมชาติเตชะถาวรเจริญ ประชาชนภูเก็ตเขตที่1ขอสไลด์คำถามรอบที่2ด้วยครับ ท่านประธานครับ หลังจากที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม กลับมารับตำแหน่งเดิมในรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตร ได้มอบหมายนโยบายเร่งด่วนแก่ข้าราชการไว้15ข้อ และหนึ่งในนโยบายเร่งด่วน นั้นคือ การเร่งแก้ไขปัญหาประชาชนรอรถเมล์นาน จากกรณีที่มีผู้ประกอบการเพียงรายเดียวในแต่ละเส้นทาง นอกจากจังหวัดภูเก็ตจะมีปัญหาการรอรถเมล์นานแล้ว ท่านประธานลองดูภาพสิครับ ยังมีปัญหาสภาพป้ายรถเมล์ที่ยังห่างไกลกับเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอีกไกลมาก นักท่องเที่ยวต้องใช้ความพยายามขนาดไหนครับท่านประธานในการใช้รถประจำทางสาธารณะ ผมจึงขอสอบถาม ท่านรัฐมนตรีช่วย คมนาคมท่านสุรพงษ์ปิยโชติดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่1ผมขอถามว่านโยบายเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาการรอรถเมล์นานของท่าน ใช้สำหรับทุกจังหวัดทั่วประเทศ หรือเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลครับ และกระทรวงคมนาคมจะสามารถแก้ไขปัญหาประชาชน รอรถเมล์นานจากกรณีที่มีผู้ประกอบการ เพียงรายเดียวในแต่ละเส้นทางของจังหวัดภูเก็ตได้เรียบร้อยเมื่อไหร่ และท่านจะมีวิธีแก้ไขปัญหาสภาพป้ายรถเมล์ตามภาพที่เห็นได้อย่างไรครับ คำถามข้อที่2พระราชบัญญัติการขนส่งทางบกพุทธศักราช 2522 มาตรา 20 วรรคท้าย ระบุให้คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลาง ซึ่งเป็นผู้อนุมัติขนส่งสาธารณะในจังหวัดตามที่คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกประจำจังหวัดได้เสนอ ผมมีความเห็นว่า เป็นการรวบอำนาจไว้ที่ส่วนกลางโดยไม่จำเป็น และไม่สมควร ซึ่งทำให้เกิดความล่าช้า รวมถึง คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลาง ที่ท่านนั่งทำงาน อยู่ในออฟฟิศในกรุงเทพมหานครท่านไม่ทราบถึงบริบทของพื้นที่เลยแม้แต่นิดเดียว คำกล่าวที่ว่าประเทศไทยถูกขับเคลื่อนด้วยเสียงกลด่าของพี่น้องประชาชนจึงไม่ผิดแต่อย่างใด มีวิธีเดียวที่รัฐบาล จะไม่ถูกเสียงกลด่าจากประชาชนได้นั่นคือรัฐบาลจะต้องเร่งกระจายอำนาจลงไปครับ ผมจึงขอถามคำถามที่สองว่า คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางสามารถมอบอำนาจการอนุมัติเรื่องต่างๆให้แก่คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกประจำจังหวัด ได้หรือไม่ ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับ
ครับเรียนท่านประธานสภานะครับแล้วก็ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ก็คำถามก็ เรื่องป้ายรถเมล์นะครับ วันนี้ รอนานไม่นานเนี่ยนะครับก็มันอยู่ที่จำนวนของ รถนะครับวันนี้อย่างผมเรียนนะครับว่าถ้าท้องถิ่นนะครับ ถ้าท่านไปตามข่าวดูตอนนี้ อบจ.นะครับกับเทศบาลนะครับ ได้เข้ามา ขออนุญาตนะครับเป็นโอเปอเรเตอร์นะครับเพราะฉะนั้น header ที่ปล่อยรถออกไปเนี่ยครับมันก็จะ matching กับจำนวนผู้โดยสารที่ต้องการใช้นะครับอันนี้มันอยู่ในดุลพินิจของโอเปอเรเตอร์อยู่แล้วนะครับว่าจะเอากี่นาทีนะครับจะเอากี่จุดนะครับก็ไปดีไซน์ไปออกแบบได้เลยนะครับให้เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆไม่ได้มีปัญหานะครับ ส่วนคำถามที่สองนะครับเรื่องของการกระจายอำนาจวันนี้ คณะกรรมการขนส่งกลางของจังหวัดนะครับ มีหน้าที่ approve นะครับมีหน้าที่ตรวจสอบเส้นทางที่คนในพื้นที่นะครับ แล้วก็ คนในพื้นที่นะครับเห็นว่าเหมาะสมแล้วนะครับสำหรับที่จะขออนุญาต ให้โอเปอเรเตอร์ประกอบการเนี่ยครับ ทางส่วนกลางเนี่ยไม่ได้ไปยุ่งนะครับว่าจะต้องวิ่งซ้ายวิ่งขวาจะต้องสั้นจะต้องยาว <coughs> ความหมายก็คือ เราอนุมัติตามที่คณะกรรมการขนส่งกลางจังหวัดมีมติมานะครับมีมติมา เท่านั้นนะครับไม่ได้ไปลงไปก้าวก่ายนะครับ ซึ่งคำถามที่ท่านสมาชิกถามเนี่ยผมก็ถือว่า เป็นคำถามที่ดีนะครับ จังหวัด ท่องเที่ยวจังหวัดใหญ่ๆนะครับอย่างภูเก็ตนะครับ เชียงใหม่หลายอันนะครับก็มีปัญหานี้นะครับแล้วเราก็ได้ลงไป ช่วยมอนิเตอร์ช่วยทำความเข้าใจนะครับวันนี้ก็ด้วยความยินดีนะครับถ้า จังหวัดภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะเชิญทางขนส่งนะครับทางคณะกรรมการขนส่งกลางนะครับ ลงไปเป็นจังหวัดนำร่องนะครับเพราะถือว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะครับ เราไม่ได้ จำกัดเฉพาะเรื่องของรถเมล์กับ รถโดยสารทั่วไปที่เป็น feeder นะครับวันนี้กระทรวงคมนาคมนะครับมอนิเตอร์ถึงเรื่องของการจราจรทางอากาศด้วยนะครับในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพจำนวนเที่ยวบินนะครับโดยการจัดการจราจรทางอากาศนะครับแล้วก็จัดการระบบทาง ground work เพื่อให้จำนวนเที่ยวบินได้เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งจะเห็นว่าปัจจุบันสามารถที่จะ เพิ่มขึ้นได้เป็นจำนวนมากครับ efficiency ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ท่านสามารถไปดีไซน์ออกแบบได้เลยครับนะที่จังหวัดนะครับว่า จะเอากี่นาทีรถเมล์มานะครับ สามารถทำได้หมดเลยนะครับ header กี่นาทีได้หมดไม่มีปัญหาครับก็ไปดีไซน์ออกแบบให้เหมาะสมกับ ความต้องการของจังหวัดนั้นๆพื้นที่นั้นๆครับขอบคุณครับ